โอ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็ม เอาละเตรียมพร้อมยิง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อยู่กับซีโฟ เช่นเดิมแล้ววันนี้ผมก็อยู่ในเมืองของผมเองทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะเมืองเนี้ยผมอยู่ผมเป็นเจ้าที่เลยเมืองเนี่ยเออใครใครเข้าออกนี่ผมรู้หมดว่าใครเข้าใครออกโอเคเดี๋ยวผมจะ ส่องขึ้นไปข้างบนก่อนว่ากล่องผมยังอยู่หรือเปล่าวันนี้ผมก็จะมาบอกทุกคนนะครับว่าผมจะมาดักฟาร์มคนนะครับเพราะว่าเมืองนี้ผมเจอคนบ่อยมากๆนะครับผมบ่อยจนแบบบ่อยเกินอ่ะผมก็เลยเออรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรดีผมก็จะมาดักฟาร์มดีกว่า เดี๋ยวผมจะใส่เป็นอะไรอ่ะเอาเกาะเอาเกาะเอาชุดเต็มเลยผมอ่ะเออแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอตายก่อนแล้วกันเพราะว่าหิวน้ำหิวอาหาร โอเคเดี๋ยวเราไป เราไปฆ่าตัวตายกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราลงมาใหม่ หรือไม่เดินเดินไปเดี๋ยวก็โดนยิงป้องเดียวหัวแตก ผมไม่ต้องไปหาที่เงียบๆที่แบบสงบสงบ เพราะว่าเมืองเนี้ยมีคนฟาร์มไปแล้ว เซิร์ฟเนี่ย ผีไม่มีสักตัวเลยลองสังเกตดูนะ กล่องก็ไม่มีด้วยโอเคแล้วกูจะตายยังไงล่ะเนี่ย เอ้า เวรกรรม เฮ้ยฆ่าหน่อยดิผี ผมจะอยู่เซิร์ฟนี้แหละเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปข้างบน เอาไงดีวะเดี๋ยวผมผมจะดักเขา ข้างบนดีกว่า พอเขาขึ้นบันไดมาผมก็จะกระโดดลงมายิงเขา มันคือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วที่ผมจะเอาตัวรอดได้ทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะจัดของอะไรก่อนนะครับ เอ้าไอ้ที่ไม่มีพรีเมียมเอ้าเกิดฟรีนี่หว่า โอเคเดี๋ยวเราเตรียมอะไรไปบ้างเราไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยดีกว่า กล้องเหรอมีกล้องปะเฮ้ยไม่มีว่ะ เอ่อผมจะเอาของลงไปแจกเขาด้วยถ้าเกิดผมตายก็คือผมจะให้ของของเขาไปเลย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยจริงๆนะเนี่ย โอเค ผมจะเอาเป็นปืนอะไร ดักเขาเดียว เฮ้ยผมมีฮันนี่อยู่นี่หว่าเดี๋ยวผมเอาฮันนี่ ผมจะเอาแม็กลงไปสัก ห้าแม็กนะครับ แล้วก็ยา ยาผมไม่มีผมจะมียาอยู่ในตู้โอเคผมเอาไปแค่นี้พอ ไปลงไป แย่ลงมาแล้วโอ้ย buggy จอดข้างหน้าเลยวะเมืองเนี่ยมันดีมันดีตรงที่ว่ามี buggy จอดอยู่เห็นปะคือมันส่วนมากจะเป็นรถ buggy กับรถไอ้นั่งสองคนนะแล้วมันแล้วคือมันแรงอ่ะแล้วแบบ คือฟาร์มเสร็จเนี่ยตั้งกล่องตั้งตู้ตรงเนี้ย แล้วฟาร์มมาผมบอกเลยใครบอกว่าไม่มีปืนลงเล่นไม่มีอะไรลงเล่นแล้วมาขอของนะเมืองเนี่ยเมืองที่พี่พามาฟาร์มเนี่ยแหละเออ เมืองนี้แหละเป็นเมืองที่สุดยอดที่สุดแล้วไอ้หำพี่บอกแค่นั้นแหละ ว่าเองห้ามพลาดเมืองนี้เพราะว่าเมืองเนี่ยมัน สุดจัดประหลัดบอกอยู่แล้วนะ ลองมาฟาร์มกันดูครับผม ผมรู้สึกว่าที่เปลี่ยนกระสุน กระสุนอะด้านซ้ายมือมันเปลี่ยนไปนะ นี่เห็นปะ ด้านซ้ายมือโอเคกล่อง drop แล้วเราจะไม่เก็บกล่องนะครับผม เห็นปะกระสุนด้านขวามือด้านล่างเห็นปะ ดูเขาทำดิ มาทำเป็นว่าปกติมันไม่ได้อยู่อย่างนี้ปกติมันไม่ได้อยู่อยู่อยู่อย่างนี้นะไอ้เหี้ยลิ้นพันเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเพื่อเรารอรอคน แต่คือประเด็นนะหลุมศพแม่งเสือกมาตายตรงนี้อีกเยอะกูก็โง่เกิน โอเคเดี๋ยวเราไปหาทางขึ้นก่อน คิดว่ายังไม่มีใครลงมาฟาร์มทีนะ คือมันมีคนฟาร์มไปแล้วแหละรอบนึงอะแต่ที่ที่กล่องมัน drop มาใหม่แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องลงมาเซิร์ฟเดิม จะเก็บมาสดะ ไบสั้นไบสั้นไม่ใช่มาสดะพูดผิด พูดผิดหลายรอบแล้ว โอเคนี่ทางขึ้นอยู่นี้ ผมจะไม่รับตี้ใครทั้งนั้นนะครับ เมืองนี่เป็นเมืองของผม ใครวะแม่งชอบมาฟาร์ม วันนั้นฟาร์มแม่งโดนลูดไอ้เหี้ยเอ้ยหัวเราะชิบหาย โอเคแต่ว่ากล่องข้างบนผมจะเก็บให้หมดเลยนะ ผมจะเก็บให้เกลี้ยงเลยอ่ะ ผมจะไม่ให้เขาขึ้นมาแม้แต่บนตึกอ่ะเพื่อนๆเนี่ยพอเขาขึ้นมาตรงนี้ผมจะยิงเลย ผมจะเก็บกล่องตรงนี้ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่ากล่อง drop หรือยัง เนี่ยเห็นว่ากระสุนมีคนเก็บไปแล้ว เพราะว่ามีศูนย์นัดเห็นไหม แสดงว่ามีคนมาฟาร์มได้ไม่นานที โอเคผมก็จะอยู่ตรงตรงนี้เลยดีกว่า เพราะว่าส่วนมากคนเนี่ยมันจะเกิดกันมาอยู่ประมาณตรงนี้นะ เวลาเขาดิดอะ ยังไงก็ต้องเข้าทางนี้หรือไม่ก็ทางหลัง หรือไม่ก็ทางนี้ เออกับทาง กับทางไหนวะทางนู้นทางนึง แต่ส่วนมากคนมันจะเข้าทางนี้นะเพราะว่าเขาจะเริ่มเก็บกันมาจากทางนี้ แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่เพราะว่ายังไงแม่งมันก็ต้องขึ้นมาทางนี้แน่นอน ถ้ามันฟาร์มมาทางนู้นมันก็อิ่มมาอยู่แล้วไง พอมันมาตรงนี้ปุ๊บมันก็โดนเรายิงเราก็อิ่มโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะรอคนนะครับผม อันดับแรกเลยเราก็ นอนรอต่อไปยาวๆเลย คือผมจะไม่แบบเล่นกวนส้นตีนกับเขานะเพราะว่าผมตายผมขี้เกียจเริ่มใหม่อ่ะคือกะว่าแบบเออเอาให้ตายอ่ะดักคือดัก คือดักฟาร์มจริงๆคือจะไม่เล่นแม่งกับเขาอ่ะคือพอเขากระโดดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดยิงเลยปุ๊บจบไอ้สัตว์แค่นั้นกูเก็บของดิส นั่นแหละ เอาเนี่ยเอาเก็บของเสร็จแล้วไปใส่ตู้เพราะผมมีตู้อยู่นั้น อืมเป็นไงล่ะ นี่ไม่ถือตู้มาก็บุญแล้วนะเนี่ยรอบเดี๋ยวรอบได้เดี๋ยวผมจะเอาตู้ขึ้นมาตั้งด้วย เออเนี่ยตั้งตรงเนี้ยดักเสร็จใส่ตู้ดักเสร็จใส่ตู้โอ้โคตรฟินบอกเลย รอยาวๆอ่ะบอกเลยว่ารอยาวๆเดี๋ยวผมจะมาบอกเมืองนี้นะเมืองนี้มีกล่องประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดอ่ะไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดกล่องแล้วก็ไม่เกินไม่เกินยี่สิบได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะหรือไม่ก็ไม่เกินสิบเก้า สิบแปดเนี่ยแต่ว่าสิบเจ็ดแน่นอนนะครับ คือมันมีมีกล่องอยู่บนตึกเล็กนี่ตึกหนึ่งแล้วก็ที่รถทหารกล่องหนึ่งด้วย ช่วงนั้นผมไม่รู้ไงก็น่าจะประมาณสิบแปด สิบเก้ากล่องนะครับแล้วก็ส่วนมากที่ผมฟาร์มทุกรอบอ่ะผมจะได้สกาเหมือนแบบรอบหนึ่งอ่ะผมได้สกากระบอกหนึ่ง บางรอบก็ได้ไอไอบางรอบก็ได้ฮันนี่อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าสกาฟ้าอะไรยังไม่ยังยังไม่เคยได้ฟาร์มาสได้มาครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละฟาร์มาสได้มาครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยหายยาวไปเลยครับผม แล้วก็ได้ส่วนมากส่วนมากจะได้แต่สกาฟ้าแต่คือมันดีตรงที่ว่า อ่ามันได้เป็นพวก ซีไอ้มันได้เป็นพวกแม็กอะครับผมพวก magazine พวกแม็กเนี่ย เนี่ยแม็กเนี่ยครับผมสำหรับคนเล่นประหยัดแบบผมเนี่ยผมผมแบบ ไม่ค่อยแบบลงวอลไม่ค่อยลงเล่นนะ นะผมก็จะมีประมาณเนี้ยแล้วก็ จะได้พวกแม็ก พี เค เอ็ม นะครับผมก็จะเยอะเลยแหละอันนี้อันนี้คือเยอะเลย ฟาร์มวันหนึ่งเอาตามไม่ต่ำกว่าห้าสิบแม็กอะถ้าฟาร์มแบบตั้งใจจริงๆหรือไม่ก็เป็นร้อยแม็กเลยนี่คือพูดเรื่องจริงเลยเพราะว่าผมทำได้มากสุดวันเดียวนะเจ็ดสิบแม็กอะ เจ็ดสิบแม็กไม่รู้ว่าวันนั้นฟลุกหรือเปล่านะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ขี้เกียจฟาร์มผมผมทำอะไรแป๊บแป๊บผมก็ขี้เกียจแล้วผมก็เบื่อ นะครับผมก็เลยมาเดินเล่นฟาร์มสนุกสนุกนี่ผมก็หายไปนานเพราะว่าผมติดงานด้วย แล้วเกี่ยวอะไรกับติดงานกูเนี่ย นะครับผมแล้วก็พวกยาพวกอะไรพวกนี้ก็มีอยู่ตลอดเวลานะผมเดินเดินผ่านก็เก็บ แล้วเมืองเนี่ยคือมันดีตรงที่ว่า ผีน้อยนะครับผมผีน้อยแต่คนฟาร์มเยอะนั่นแหละมันก็ไม่ดีตรงที่คนนั่นแหละ ก็เพราะว่าผมก็ทำลงไปหลายคลิปไงแล้วก็ยังมีช่องอื่นๆที่เขาแบบเออช่วยกันทำเนาะเฮ้ย เพราะว่ามันคือเกมมันเพิ่งเปิดแล้วแบบ ถึงเกมมันจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ยังมีความสนุกนิดหน่อยนิดนิดนึงอ่ะ แต่ก็ไม่ได้สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ทีนี้คนก็เลยแบบว่าประหยัดประหยัดกันอยู่ช่วงเนี้ยอยู่แบบฟาร์มอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ เขาน่าจะไป กูจะพูดอะไรของกูวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึนๆนะนี่ไอ้เหี้ยสมองสมองสมองกูเนี่ย โอเคผมจะรออยู่ตอนนี้แหละ มันจะมีคนมาให้กูสักคนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเรา ตัดไปในช่วงที่คนเดินมาเลยหรือว่า อะไรหลายๆอย่างอ่ะอืมไอ้เหี้ยกูละเหนื่อยจริงๆไอ้เหี้ยแม่งดักฟาร์มคนนี่มันต้องใช้เวลามาก เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอคน อ้าวเฮ้ยกูเจอคนมีคนมามีคนมาเฮ้ยมีคนมาเฮ้ยไอ้เหี้ยขับรถไปไหนวะ อ้าว เฮ้ย เอ้า ไอ้สัตว์เฮ้ย มันขับไปทางนี้วะ มันขับเวียนมันขับเวียน ทางนี้ยังไงมันก็ต้องไปไหนไม่ได้ เออเออกูอยู่อย่างเงี้ยกูอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมืดละไอ้สัตว์เลยกูรอจนมืด ไอ้เหี้ยกำลังดีดกีตาร์สบายใจอยู่เลย ไอ้สัตว์กูจะเลิกท้อไปแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้อ้าวหลุดเฉยพี่แกหลุด โอ้ยเหี้ย ควยหลุดหรือมึงดิดอ่ะ เฮ้ยมึงไม่มาเก็บของหรือยังไงวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยกล่อง drop วะนะ อยู่ในเซิร์ฟแน่เลยกล่องไม่ drop จบมันไปแล้ว มันไปสวรรค์แล้วไอ้เหี้ยหลุดกูดูดูแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ขึ้นมาเล็งกูทางนี้นะเหมือนแม่งรู้อะ เพราะว่า มันหายไปไหนแล้ว มันจะใช่ตัวนี้เหรอวะ ตัวนี้เห็นมันเข้ามาสองสามรอบแล้วไม่น่าจะอยู่ในนี้หรอก
มหาวิทยาลัยราชภัฏโคราช
เฮ้ยมันลงมาแล้วไอ้เหี้ยนี่แหละ จี ที ที หนึ่งสองสามนี่แหละไอ้สัส มึงที่ขับรถแล้วหลุดนี่แหละไอ้เหี้ย ว่าถ้ามึงหลุดอะมึงจะต้องหลุดแถวๆนี้แหละ กูเชื่อมั่นอย่างนั้นเลยเพราะว่ามึงขึ้นรถปุ๊บแล้วมึงขับมาแล้วเราก็หลุด แล้วมึงก็หลุดไม่ใช่รถก็หลุด แสดงว่ามึงจะต้องอยู่แถวแถว แถวๆที่จอดรถ แต่กูมองไม่เห็นนะมันมืดอ่ะ โอ้มืดจริงด้วย โอ้มึงกูได้ยินเสียงคือกูโดดลงไปยิงมึงแน่นอนกูรอมึงมาเป็นชั่วโมงอะจริงๆนะ มึงต้องพลาดมาโดนกูยิงบ้างเถอะไอ้เหี้ย แม่งข้างบนมี snipe drop เนี่ยเพื่อน ขึ้นมาสิ รอผมรอผมมองอะไรไม่ได้เลยอะไอ้เหี้ยไม่อยากให้มันเห็นอะ แต่พอมันเห็นแม่งก็ชิบหายอีก ตอนแรกว่าจะดักฟาร์มสักสองสามคน ดูดูแล้วแม่งคนเดียวมันยังไม่ขึ้นมาเลย คือมัน เหี้ย กว่ามึงจะได้เสด็จนะไอ้เหี้ย รอต่อไปยาวๆเลย มันไปหลุดไหนไม่รู้เนี่ยผมว่า หรือไม่ก็ อาจจะเข้ามาทางหลัง ถ้าทางหลังยังไงมันก็ต้องขึ้นมาทางนี้อยู่ดี ใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ผมเห็นมันแต่งชุดเต็มด้วยนะ เห็นแวบๆอ่ะ เห็นแบบเกาะสะท้อนแสงอ่ะ ยังไงถ้ามันขึ้นมามันต้องขึ้นทางนี้ทางเดียว ยกเว้นคือมันไม่อยากจะขึ้นมา นั่นไงมันตีกู แม่งมันตีกูแล้วมันตีกูแล้วไม่เอากูไม่ตี เฮ้ย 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 กูได้ยินเสียง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอยู่ๆมันมาเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ๆมันมาเลยเหรอ โอ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็ม เอาละเตรียมพร้อมยิง แตกอืมไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะกระเป๋าใหญ่ด้วยกระเป๋าพิธีดี โอ้โห กูลองมาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย กูลองมาตั้งนานแล้วกูลองมาตั้งนานแล้ว ไอ้สัตว์มาสักทีมึง มีใครอีกปะเก็บเก็บ กระเป๋าใหญ่กระเป๋าใหญ่ไปไหนวะเฮ้ยกระเป๋าใหญ่หาย เฮ้ยกระเป๋าใหญ่อะ เอ้าไอ้เหี้ยกระเป๋าใหญ่หายไปไหนวะ เอ้ากระเป๋าใหญ่หาย นี่มันสีซิมิอ๋อนี่กระเป๋าใหญ่อยู่นี่เฮ้ยเอ้า ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยกระเป๋าใหญ่หาย โอ้โหกว่าจะขึ้นมาไอ้เหี้ยแค่เนี้ย เฮ้ยกระเป๋าใหญ่หายไปไหนอะอ๋ออยู่ข้างล่าง ดูขึ้นดูดูดูแล้วรีบขึ้นเลย ก่อนที่มันจะลงมาเพราะว่าทุกคนมันมีเกิดฟรีครับผม ไปไปไป โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งดูดิเนี่ยได้ของแค่เนี้ย นี่กูดักมาเป็นชั่วโมงกูยืนรอมึงเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยเอาของมาให้กูแค่นี้ ตายแล้วเพื่อน จบกัน โอเคเพื่อนๆทุกคนครับผมก็แม่งไอ้เหี้ยเช้าจนเลือดกูจะหมดตัวแล้วนี่ไอ้เหี้ยอาหารหมดทุกอย่างหมดคือคนมาฟาร์มรู้สึกว่า ผมอยู่เซิร์ฟไกลเกินไปว่ะเอาเป็นว่า แค่นี้ก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวรอบหลังผมเอา ซี โฟร์ มาตั้งไว้นะครับผมแล้วก็จะกดใช้ระเบิด ซี โฟร์ ในการกดแล้วก็ตบติดตุ่มนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะขอตัวอนุญาตอืมจบจบตัวเดียวพอนะครับผมวันนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกท่านทุกท่านทุกท่านแล้วก็ทุกท่านนะครับผม ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม แล้วไว้พบกันใหม่ไอสัตว์มาตบกูที่ผีเหี้ย